สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ผ่านถนนสายเอเชียนะคะ จังหวัดชัยนาททางหลวงหมายเลขสามสองสามารถแวะมาเลือกซื้อสินค้าที่ร้านของเราได้นะคะ พิกัดร้านพิมพ์ใน Google Map เลย ขายแห ร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง แหเราจะห้อยไว้ในบ้านจะลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเข้ามาเลือกในบ้าน แหเรามีทั้งแหเอ็นแหด้ายมีทุกขนาด เราจะมีอยู่ในถังในบ้านอีกนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นตาสองเซนครึ่ง แหด้ายเรามีตั้งแต่เซนสองถึงหกเซน ส่วนแหเอ็นก็จะมีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน ตัวนี้สามเซนมีด้ายเบอร์หกมีด้ายเบอร์สี่ ตัวนี้สองเซนจะเป็นด้ายเบอร์สอง เพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจเป็นแหเอ็นแหด้าย เดินเข้ามาเลือกข้างในร้านได้เลย แหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน จะมีตั้งแต่เซนครึ่ง เอ็นปอนมีเซนครึ่งถึงสิบเซน เอ็นเกลียวมีตั้งแต่เซนครึ่งถึงสิบสองเซน ตัวนี้สองเซนครึ่ง เอ็นเบอร์ยี่สิบห้า มีแปดศอกถึงสิบสองศอก ตัวนี้ก็เอ็นเกลียวนาโน ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดตาหกเซน เอ็นเบอร์สี่สิบ มีตั้งแต่เก้าศอกถึงสิบสองศอก เนี่ยค่ะหกเซนตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เอ็นเบอร์ห้าสิบ แปดเซน แปดเซนของทางร้านก็มีตั้งแต่สิบศอกถึงสิบสองศอก อยากให้เดินเข้ามามาเลือกซื้อในร้าน แหเรามีเยอะมีอยู่ในถัง อันนี้ก็ห้อยให้ดูตัวอย่าง ตัวนี้สามเซนครึ่งก็จะมีแปดศอก เก้าศอก สิบศอก สิบเอ็ด สิบสองศอก ตัวนี้สามเซน เอ็นปอน มีตั้งแต่เจ็ดศอกถึงสิบสองศอก อวนลากปลาตัวนี้จะเป็นตาสี่เซน เพลาลึกเก้าสิบ ลุมบนเรียบร้อยยาวสิบแปดเมตร อวนลากปลาเรามีตั้งแต่ตาสองเซนถึงหกเซน สี่เซนตัวนี้จะเป็นด้ายเบอร์หก เนี่ยค่ะ สี่เซน ส่วนตัวนี้หกเซนได้เบอร์หก ลึกสิบศอก ยาวสิบแปดเมตร เนื้ออวนลึกสิบศอก ขึ้นเพลาเก้าสิบ จะเหลือเนื้อลากด้านบนอยู่สามเมตรยี่สิบ ไม่รวมเพลา ตัวนี้ด่างกัดกั้นล้อมปลาสี่เซน ลุมบนเรียบร้อยยาวใช้งานจริงสิบห้าเมตร ติดลูกโซ่เหล็กแต่ไม่ขึ้นเพลา ตัวนี้เป็นด่างกัก ด่างกักของทางร้านก็จะมีสามเซนกับสี่เซน สีขาวจะเป็นเนื้อนิ่ม ถ้าสีแดงสีดำจะเป็นไนล่อนแข็ง สามเซนจะยาวสิบเอ็ดเมตร สามเซนก็จะมีความลึกเจ็ดศอก แปดศอก และสิบศอก ติดลูกโซ่แต่ไม่ได้ขึ้นเพลา ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคอนโดปลา สีฟ้าคอนโดกุ้งขนาดตา ศูนย์จุดห้า เซน สีแดง สองเซน สีเขียวสีดำก็จะเป็นตาสามเซน คอนโดกุ้งมีห้าโค้ง สิบโค้ง สิบห้าโค้ง คอนโดปลาก็จะมีสิบโค้งถึงห้าสิบโค้งเลย สนใจตัวไหน ทักเข้ามา ส่งออนไลน์ก็ได้นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรหรือโทรเข้ามาหาร้านได้เลย สำหรับคอนโดมีค่าส่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แหอวนส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม หรือใครที่ผ่านมาจังหวัดชัยนาท จะเข้ามาเลือกซื้อแหที่ร้าน ก็แวะเข้ามาได้เลย หรือสนใจเปสวยๆ ทางร้านก็มีให้เลือก แวะเข้ามา ตัวนี้คอนโด แหตั้งลึกหน่อย เพราะว่าในบ้านเรามีเยอะเนี่ยค่ะ อันนี้แหเอ็นเกลียว อวนลากปลา อวนล้อมปลาหรือด่างกักกั้นปลา คอนโดปลา มีมากไซส์หลายขนาด สะดวกค่ะ ร้านติดทางหลวงเลี้ยวรถเข้ามาได้เลย กับร้านกับรถที่หน้าร้านได้เลย ฝากไปด้วยนะคะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ขายแหร้านชลิตาการค้า แหอวนปีกส่ง นะคะ ส่งออนไลน์ก็ได้ อยากเข้ามาเลือกชมสินค้าในร้านก็เชิญได้เลย ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็น หรือใครมาเวลาใกล้เคียงโทรมาหาทางร้านก่อนได้ ถ้าแม่ค้าอยู่ร้านขายให้ได้ตลอด เปก็มากมายหลายขนาด ชอบตัวไหนก็ทักเข้ามา ฝากไว้ด้วย จังหวัดชัยนาท ทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง สายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ พิมพ์พิกัดร้านได้เลย อ่า ถ้าใครรู้จักโรงงาน เอส ซี เอส ก็จะเลยมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็จะถึงร้านเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ